ກັນຂະໜາດນີ້ ຊິສັ່ງຫຍັງກະເດຍກະດໍຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍໄປເຮັດຈັ່ງໃດ?
ເວລາເຮົາເຮັດງານນະບໍ່ເຄີຍເຫັນເຮົາ ເห็ນແຕ່ເวลาเฮานั่งอยู่ เฮานั่งแล้วว่า เออ ไม่ทำงานทำการกันเลย ลูกค้าก็ไม่อยากจะรับ นะ เว้าให้เฮานั่นนี่ คือแบบ เวลาเฮาเฮ็ดงานคือบ่เห็นหั้นนะ เห็นแต่เวลาเฮาแบบลูกค้าบ่มีเฮาก็นั่งหั้นนะ เว้าใส่เฮา ด่าเฮา ว่าเฮาน่ะบ่อยากเฮ็ดงาน อันนั้นก็บ่อยากเฮ็ด อันนี้ก็บ่อยากเฮ็ด ถ้าเฮาบ่อยากเฮ็ดงานปานนั้น เฮาสิมาหยังเมืองไทยเนาะ เฮาสิมาหาหยัง เฮาคือบ่อยู่บ้านเฮา
โลด อยากอัดก็อัดโลด อย่าไปหาด่าผู้นั้นผู้นี้นะ ใหญ่แล้ว คันได้ผัวก็ได้ลูกแล้วสาวเอ้ย บ่แม่นว่าเด็กน้อย
บ่ต้องเว้าให้กัน พอแล้ว
สิเว้าเฮ็ดหยัง
เออ
ข่อยกับเจ้าบ่ได้ฮู้จักกัน เออ แม่น ข่อยด่าเจ้าจริง อันนี้ข่อยบ่แม่นตอแหล ข่อยกับเจ้าบ่ได้ฮู้จักกัน เออ แม่น ข่อยด่าเจ้าจริง อันนี้ข่อยบ่แม่นตอแหล เจ้าด่าข่อยก่อน อยู่ซื่อๆ ข่อยบ่ด่าดอก
ขอโทษกันแล้วก็
ข่อยสิบอกค่ะ
เออ
ข่อยบ่เคยไปหาด่าผู้ใดก่อน
นั่นแหละ อย่าพากันเก่งในโซเชียล
คนเฮาเก่งก็เก่งให้จริง บ่แม่นสิเก่งแต่ในโซเชียล
เออ พอแล้ว พอแล้ว
ข่อยสิบอกให้นะ
อายบ้าน อายคนเพิ่น พอ เชื่อเลยโลด พอ บ่ต้องเฮ็ดแนวนี้ โตก็พอแล้ว บ่ต้อง พอ เชื่อเลยโลด
อยู่ซื่อๆ เจ้าก็น่าฮักแล้ว สิบอกให้นะ ข่อยเห็นเจ้าเรื่อยๆ คลิปนั่น แต่เจ้ามาเม้นเว้าให้ข่อย
แต่เขาว่าแนวใด
นี่ ข่อยสิให้เบิ่งนี่
เงินเดือนออกมานะ สิซื้อยาตายกินก็ยังบ่พอ ตายห่าแล้ว ตาย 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 เงินเดือนออกมา พอจ่ายแต่ค่าห้อง โอ้ ตาย งานหั้นดี แต่เงินบ่ดี เข้าใจ งานหั้นดีอยู่ งานนะ งานเดินแต่เงินบ่เดินหั้นนะ ความหมายนะ บ่แม่นว่างานบ่ดีดอก แค่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหยังมันสิบ่ดี เงินเดือนออกมานะ สิซื้อยาตายกินก็ยังบ่พอ ตายห่าแล้ว ตาย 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 เงินเดือนออกมา พอจ่ายแต่ค่าห้อง โอ้ ตาย
ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิกที่ติดตามชมคลิปธนาออน YouTube นะครับ ก็จะเป็นคลิปช่องใหม่นะครับ ที่ปกติก็จะเป็นช่องธนาออนทัวร์ แต่ก็ช่องนั้นพักไปประมาณ 3 เดือนนะครับ เพราะว่าติดแบล็คลิสต์อยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทำคลิปดราม่าเยอะเกินไปนะ ก็เลย YouTube ก็เลยแบนไว้ 3 เดือนนะครับ ก็นู่นแหละ เดือนพฤศจิกาไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่า ช่องนั้นผมก็เปลี่ยนเนื้อหานะครับ เปลี่ยนเนื้อหานิดหน่อยนะ ช่องธนาออนทัวร์ก็เปลี่ยนไปเป็นชื่อช่องธนาชาแนลแล้วนะครับ สำหรับช่องธนาออนทัวร์นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเนื้อหาให้มันซอฟต์ลงก่อน ส่วนเรื่องดราม่าผมก็จะมาใช้ช่องใหม่นี้นะครับ ก็คือช่องธนา YouTube นี่นะครับ แต่อาจจะไม่ด่ารุนแรงนะครับ เพราะว่าเวลาเราพูดเนี่ยนะครับ ใช้คำหยาบมันจะมีตัว AI ของ YouTube ตรวจสอบอยู่คำพูดของเรา ถ้าเราพูดหยาบเกินไปช่องเราอาจจะถูกแบนได้ อันนี้นะครับ มันไม่เป็นไปตาม เขาเรียกว่าไม่เป็นไปตาม ในส่วนของ ชุมชน กฎของชุมชนอะไรอย่างเงี้ยของ YouTube นะครับ เพราะนั้นก็เราก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ก็จะมีคลิปออกมา 2-3 วันนี้ผมก็จะเห็นคลิปของสาวลาวปากดีนะครับ เป็นต่างด้าวชาวลาวนี่แหละ เป็นผู้หญิงชาวลาวต่างด้าว เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าไปดูถูกค่าแรง 400 บาทต่อวัน บอกค่าแรง 400 บาทต่อวันนะมันไม่เพียงพอ มันไม่พอ สิ้นเดือนมา ซื้อยาเอามากิน ซื้อยาตุยมากิน ก็ไม่พอซื้อยาตุย <laughs> ว่างั้น อันนี้เราพูดต้องใช้คำว่าตุยแทนตายนะครับ ใช้คำว่าตุยแทนนะ เพราะว่า AI มันตรวจสอบเรานะครับ AI มันตรวจสอบเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยบอก เงิน 400 บาทนี่ไม่เพียงพอเลยว่างั้นงานก็หนักนะ มาทำงานก็หนัก นายจ้างก็จับผิด จ้องจะจับผิดนั่งก็ไม่ได้ นั่งก็มาบ่นบอกไม่รับลูกค้าไม่รับแขก มีแต่จะมานั่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือของก็ขายดี เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของนะขายดีมาก แต่เงินนะไม่ขึ้น 400 นี่โอ้โห นี่ 400 นี่ถือว่าขึ้นแล้วนะ ถือว่าพวกคุณโชคดีกว่าคนไทยอีกนะเนี่ย คนไทยเผลอๆมันได้มาแล้ว 400 ทุกวันเนี้ย นะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูเรื่องราว รายละเอียดของสาวลาวปากแซบปากดีคนเนี้ย ต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยคนเนี้ย แต่ก็มาแอบด่านายจ้าง มาด่านายจ้างทำคลิปลง YouTube ประจานนายจ้างทาง YouTube ประจานนายจ้าง ประจานค่าแรงไทยในสื่อโซเชียล ในโลกโซเชียลออนไลน์ อย่างเงี้ย ก็มาพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนจาก YouTube นะครับ เราก็ไม่ได้ค่าโฆษณากับ YouTube หรอก ก็คือ สำหรับใครที่ดู YouTube แล้วนะครับ มีโฆษณามากวนใจก็ขอแนะนำให้ไปใช้โปรโมชั่น YouTube Premium นะครับ ดูฟรีก่อน 1 เดือนได้นะครับ ดูฟรี โดยไม่มีโฆษณา 1 เดือนได้ ไม่ต้องเสียค่าอะไรนะครับ ดูฟรี 1 เดือนนะครับ หรือถ้าเราดูฟรีแล้วไม่มีโฆษณาเราถูกอกถูกใจ แล้วก็เข้าไปสมัครโปรโมชั่นของ YouTube Premium ได้นะครับ ก็คือดูฟรีเลยตลอดไปเลยทีนี้นะครับ ก็นี่แหละ1 เดือนเดือนละ 49 บาท เดือนละ 89 บาท หรือเดือนละ100 กว่าบาท หรือปีละ 300 กว่าบาทก็มีจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆของ YouTube Premium นะครับ อันนี้ก็คือดูฟรีไม่มีโฆษณา ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณากวนใจ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Music นะครับ Netflix อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้นะ มันก็จะมีโปรโมชั่นดีๆของ YouTube นำมาฝากกันลักษณะนี้ สำหรับใครที่ไม่ชอบโฆษณานะครับ ก็ สามารถเข้าไปสมัครได้ อันนี้นะ ก็นี่แหละ สาวลาวปากดีก็ไม่ได้มั่นใจ ก็เธอไม่มีชื่อนะ ว่าเธอชื่ออะไร อันนี้ก็ถูกปกปิดมานะครับ สงสัยกลัวเธอฟ้องนะครับ นะ ลักษณะนั้นก็ออกมาทำคลิปนะครับ มาทำคลิปมาบ่นก่อนนะ คลิปแรกน่าจะเป็นคลิปบ่น ออกมาบ่นนะครับ ออกมาบ่นให้นายจ้าง ออกมาบ่นให้นายจ้างนะครับ ว่าคนลาวนะ คนลาวที่มาทำงานน่ะนะครับ เวลาทำงานน่ะ นายจ้างก็จะไม่ค่อยเห็นหรอก ว่าอย่างนั้น เวลาทำงานน่ะ เวลาเฮานั่งทำงานก็ เวลาทำงานก็ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเวลาเราทำงาน แต่เวลาเรานั่งเนี่ย ก็มาบ่นให้เราว่างั้น คนนี้ก็ออกมาบ่นให้นายจ้าง <laughs> บอกเวลาอีฉันทำงานเนี่ย เวลาฉันทำงานเนี่ย พูดกูไม่ได้นะครับ เวลาฉันทำงานเนี่ย นายจ้างก็ไม่เห็นหรอก แต่เวลาฉันนั่งเนี่ย เวลาเฮานั่งเนี่ย นายจ้างก็เอาแล้ว เข้ามาบ่นแล้วบอกเนี่ย ไม่ทำการทำงานกันนะพวกเธอ ว่างั้น ไม่ทำงานกันเลย ลูกค้าก็ไม่เอา ไม่รับ ลูกค้าก็ไม่เอา ว่าอย่างนั้น แต่เวลาเฮ็ดงานน่ะ แต่เวลาเฮ็ดงานน่ะ คือบ่เห็นเนาะ ว่างั้น เวลาทำงานน่ะไม่เห็น แต่เวลานั่งน่ะเห็นดีจัง คอยจะจับผิด แต่ตอนเวลาเราพักอะไรประมาณนั้น เวลาลูกค้าบ่มีเฮาก็นั่งสิ ว่างั้น เวลาลูกค้าไม่มีเฮาก็ไปนั่งบ้าง <laughs> ว่างั้นนะ ลักษณะนั้นมันก็ธรรมดา มันเหนื่อยก็ไปนั่งนะครับ เวลาไม่มีลูกค้าก็นั่งดี ถ้าเป็นแถวปั๊มก็เวลาลูกค้าไม่มีก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไง นั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งเล่นโซเชียล ไอ้พวกนี้มันติดโทรศัพท์ ติดโซเชียลแล้ว เพราะนั้นน่ะ เวลาเอาอย่างนี้เลยนะ นายจ้าง ถ้าเวลาจ้างนะ ห้ามพกโทรศัพท์เวลาทำงานนะครับ โทรศัพท์ต้องเก็บไว้ใต้โต๊ะนะ ต้องเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ แฟนโทรมาก็ห้ามรับ อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าผมเป็นนายจ้างเนี่ย ผมออกมีมาตรการอย่างนี้นะ หนึ่ง ห้ามเล่นโทรศัพท์ในที่ทำงาน เขาไม่ให้เล่น อันนี้คือตามหลักเลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกจ้างนะ เขาไม่ให้เล่นนะ เขาให้เก็บไว้ใต้โต๊ะนะครับ ไม่ใช่ว่าว่างปั๊บเอาโทรศัพท์มาเขี่ยอย่างเงี้ย มันก็เป็นพฤติกรรมที่มันทำให้งานมันไม่ลื่นไหลแล้วใช่ไหม นายจ้างก็ต้องมาคอยมาดู ไอ้พวกนี้มันแอบเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าวะ อีนางนี้ทำไมมันโลกโซเชียลมันเยอะแยะจัง สงสัยมันแอบเล่นโทรศัพท์ แอบไปเม้นด่าใคร โน่นนี่นั่น ไปทำคลิปด่าใคร เอาร้านเราไปประจานอีกแล้ว อย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะครับ เอาอีกแล้ว ก่อปัญหาให้ร้านเราอีกแล้วหรือเปล่า ก็ต้องมาดูสิ นายจ้าง ในที่สุดก็ก่อปัญหาเข้ามาร้านจริงๆ เผลอๆ ร้านนี้ขายของไม่ได้ด้วยซ้ำไป เกิดเขาแบนนะ ทำไงล่ะ ใช่ไหมครับ มันก็อันตรายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เข้ามาทำงาน คนที่เข้ามา ต่างด้าวเข้ามาอย่าเล่นโทรศัพท์เวลาทำงาน ผมบอกเลยนะครับ อย่านะครับ เขาไม่ชอบนายจ้างนะครับ ไอ้พวกไหนถือโทรศัพท์ทั้งวันเสร็จ เดี๋ยวเขาไล่ออกแน่นอนนะเนี่ยครับ ลักษณะนั้นนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ออกมาเว้าพื้น เว้าพื้นก็แปลว่า ออกเว้าพื้นก็แปลว่า มานินทาแหละ ออกมานินทาเจ้านายในคลิปด้วยนะ ไม่ได้นินทาอยู่ข้างนอก มานินทาในโลกโซเชียลเนี่ย เอาเจ้านายตัวเองมานินทาในคลิปเนี่ย <laughs> นะครับ ลักษณะนั้นเนี่ย บอกว่าเนี่ย บอกว่าอันนั้นน่ะก็บ่หาทำ อันนั้นก็บ่อยากเฮ็ด อันนี้ก็บ่อยากเฮ็ด ก็บอกเจ้านายบ่น อันนั้นก็เธอว่าพวกเธอก็ไม่ทำนะ อันนี้ก็ไม่ทำ อันนั้นก็ไม่ทำ <laughs> อย่างเงี้ย บอกเจ้านายบ่น บอกไม่อยากทำอะไรนะ ถ้าบ่เฮ็ด โอ้ย ถ้าบ่อยากเฮ็ด ข้อยสิมาเฮ็ดหยัง ใช่ไหมล่ะ ก็ออกมาแก้ตัวในโลกโซเชียล เจ้านายก็มีแต่บ่น นั้นก็ไม่อยากทำ อันนี้ไม่ทำ ถ้าไม่อยากเฮ็ด ไม่อยากทำ ฉันจะมาทำไม ข้อยจะมาเฮ็ดหยังเนี่ย หนีมาจากลาวนู่น แอบเข้ามาไม่รู้ว่าเข้ามาถูกต้องหรือถูกหรือเปล่าหรือผิด ใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าไม่อยากทำ ฉันก็นอนอยู่บ้านไม่ดีกว่าหรือ ใช่ไหมล่ะ นี่ฉันจะมาทำไมในประเทศไทยเนี่ย ก็อยากทำสิ ว่างั้นอ่ะ ก็อยากทำก็ต้องตั้งใจทำ เพราะคนเดี๋ยวนี้เขารอเสียบเยอะนะครับ เขาไม่มีแต่คุณหรอก คนเกียจคร้านเขาก็ต้องเอาออก ถูกต้องไหมครับ เป็นงั้นไง แล้วทุกวันนี้ผมบอกไปเลยนะ คนไทยเขาต่อต้านแรงงานต่างด้าว เขาไม่อยากให้มีแรงงานต่างด้าวเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะ แรงงานต่างด้าวอยู่ไหน คนไทยเขาจะไปดู เขาจะไปดูพฤติกรรม เขาจะไปตรวจสอบ คุณต้องพร้อมให้คนไทยเขาตรวจสอบด้วยนะ ถ้าเวลาคนไทยไปดู คนไทยเข้าไปถามเนี่ย เฮ้ย นี่ต่างด้าวหรือเปล่าเนี่ย เป็นคนลาวไหม มีบัตรไหม มายังไง ทำงานอะไร ถ้าเกิดคนไทยไปถามแล้วคุณใส่อารมณ์กับเขาเนี่ย เฮ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะ อย่ามายุ่งกับตัวอะไร เอาไป ไป ไม่ใช่เรื่องของเอ็ง อะไรเงี้ย ไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะ บอกอย่ามาสอ อย่ามาสอกอไก่กับฉัน อย่ามาสอใส่เกือกกับฉันน่ะ ไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนนะ เนี่ย หาว่าคนไทยจู้จี้ไม่ได้ เพราะทุกวันนี้คนไทยเขาตื่นตัว เขาจะเข้าไปดูคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลเอย โลกอะไรเอยเนี่ย คนไทยเขาจะเข้าไปตรวจสอบพวกนี้ เห็นพฤติกรรมอะไรไม่ดี เขาก็จะแจ้ง ตม. เลยนะ บอกไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเขาเข้าไปถามต้องให้ความร่วมมือนะ บอกไว้ก่อนนะ ไม่งั้นเสร็จเลยนะครับ มีพิรุธไม่ได้ แต่คนเนี้ย ไอ้แรงงานต่างด้าวคนนี้ เอาแล้ว มีพิรุธแล้ว เข้ามาผิดแน่นอน เดี๋ยวไม่เกินพรุ่งนี้เนี่ย ตำรวจเข้าแน่นอน ก็เขาก็จะไปแจ้งความ ถามไม่ตอบ สงสัยเข้ามาผิดกฎหมาย เห็นเราหลบปั๊บปั๊บ อย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยผิดกฎหมาย ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าทำเป็นนะครับ อย่าทำเป็นแบบเวลาคนไทยไปตรวจ อย่าทำเป็นด่าเขาไง เพราะนั้นล่าสุดก็เลยมีคนไทยคนหนึ่งเข้าไป พอเห็นโพสต์นางเนี้ยนะครับ ซึ่งโพสต์ต่อมาแกโพสต์ต่อว่ายังไงครับ ก็นี่แหละ ก็บอกว่านะแม่นางเนี้ยก็เป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยว น่าจะเป็นร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง หรือร้านอาหารตามสั่งดูถูก แล้วก็มาแถมดูถูกค่าแรงด้วยว่างั้น บอกดูถูกเงิน 400 ด้วยว่างั้น บอกเงิน 400 น่ะไม่พอแม้แต่ซื้อยาตุยนั่นแหละ อันนี้ก็แกก็พูดดูถูกนั่นแหละ ลักษณะนั้น อันนี้ก็นี่แหละก็คือ บอกเงินเดือนออกมาจะซื้อยาตุยก็ไม่พอกินว่างั้น บอกเงินเดือนออกมาเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ย เงินเดือนออกมาจะซื้อยาตุยก็ไม่พอกิน โอ้ย ตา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 ว่างั้นนะ ตายอตายอแล้วตายอแล้วว่างั้น ตาตาตายอตายอ งานดีแต่เงินไม่ดีเลย ร้านเนี้ยมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้เนี่ยเงินไม่ดีเลย ผมว่ามัน งานดีแต่เงินไม่ดีเลยว่างั้นนะ ลักษณะนั้นนะ ก็คือบ่นว่างานน่ะหนักแต่เงินน่ะมันไม่ได้ โอ้โหนี่ไม่ได้ 400 นี่ถือว่าเขาเพิ่งขึ้นแล้วนะ จาก 350 เป็น 400 แล้วนะครับเนี่ย เขาเพิ่งขึ้นรัฐบาลกันเพิ่ง 1 ตุลาคมเนี่ย นี่แหละให้มันรู้จักรสชาติของการมาอยู่ไทยซะบ้างว่าคนไทยเขาเป็นยังไง คนไทยเขาพอกินไหมเงิน 400 น่ะมันไม่พอ คนไทยก็ยังไม่พอนะครับ ถ้าไม่ประหยัดจริงๆมันอยู่ไม่ได้นะไอ้วันละ 400 เดือนเท่าไหร่ครับ เดือนละเท่าไหร่ 4 32 12,000 ไอ้ 12,000 นี่ต้องทำ 7 วันนะ ถ้าทำ 5 วันทำ 6 วันละมันก็ลดเหลือประมาณ 9,000 8-9,000 เองนะ 9,000 กว่าบาทนะครับ อันเนี้ย มันไม่พอนะครับ อันนี้นะครับ ลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินขนาดขึ้นเป็น 400 แล้วมันยังไม่พอเลย ลักษณะนั้นเพราะนั้นค่าครองชีพในไทยมันก็สูงอาหารมันก็แพง นางคนนี้ก็ บอกเงินไม่พอแล้วยังอาหารก็แพงอีกว่างั้น ไปซื้อเลยครับ ไปซื้อชานมไทยเนี่ยชาไทยเนี่ย เอามากินก็ไม่อร่อยว่างั้นนะตั้ง 60 บาทนั่นแหละแกก็บ่นร้านตาแก่คนนี้อย่าไปซื้อนะไอ้ร้านปากซอยตรงเนี้ยว่างั้น ก็บอกคนอื่นในโลกโซเชียล เอา ชายไทยคนนี้เอาตาคนนี้มาประจานเขาอีกว่ามันไม่อร่อยนะร้านเนี้ย มันจืดชืดเหมือนน้ำล้างจานอะไรประมาณนี้ แม่ยายคนนี้มันกินอะไรมันคงไม่อร่อยแล้วล่ะดูท่าทางมันคงจะกินอะไร มันก็คงไม่ถูกปากนั่นแหละครับมันก็คงมีอย่างเดียวกินโอวัลตินนั่นแหละครับผมว่าโอวัลตินนี่ถูกปากอย่างนั้นนะแม่ยายคนนั้นนะครับ ไม่รู้มันจะมาฟ้องช่องผมหรือเปล่าก็ฟ้องก็แล้วแต่จะมาฟ้องสิเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยอะไรนะ ลักษณะนั้นนะครับ ฟ้องก็ก่อนที่มันจะฟ้องผมว่ามันคงจะได้กลับบ้านแล้วล่ะกลับบ้านเก่าแล้วล่ะนะกลับลาวแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเจอกับผมนี่ผมก็ต้องอัญเชิญกลับละนะครับแจ้งตม.อัญเชิญกลับละพฤติกรรมถือว่า พฤติกรรมใช้ไม่ได้นะครับ มาพูดดูถูกคนนี้คนนั้นในประเทศไทยพูดดูถูกนายจ้าง นะครับทำพฤติกรรมทำให้สังคมแตกแยกในประเทศไทยทำให้สังคมมันเสื่อมเสีย ไปโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้วล่ะนะน่าจะ ก่อนที่จะมาแจ้งความบอกว่าน่าจะ ถูกไล่ออกแล้วล่ะตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยผมก็ยังกังวลใจอยู่นะว่า นางนี้นะครับ เจ้านายรู้หรือยังนะเจ้านายนายจ้างเนี่ยรู้หรือยังนะครับว่าลูกจ้างตนเองน่ะดังแล้วนะในโลกโซเชียลนะดังเรื่องอะไรก็นี่แหละดังเรื่องของ พูด เว้าพื้น เว้าพื้นหรือว่าตำหนิเจ้านายบ้างตำหนิค่าแรง โน่นนี่นั่นในโลกโซเชียลไปแล้ว นะครับลักษณะนั้นเกิดมีเรื่องมีวาทกรรมกับคนในโลกโซเชียล แล้วคนในโลกโซเชียลเขาก็ไปดูเลยบุกไปหานางนี้ถึงร้านเลยแล้วเกิดปะทะกันอีกนะ เกิดปะทะกันอีก เหมือนกับว่า เอ๊ะอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกับว่า ปะทะคารมกันนะบอกว่าเอ๊ะอะไร พวกคุณนะเก่งแต่ในโลกโซเชียลว่างั้นเก่งแต่ในโลกโซเชียลว่างั้นนะบอกก็ด่าคนไทยแหละเก่งแต่ในโลกโซเชียลนะฉันนะไม่เคยด่าใครก่อนพวกคุณมาด่าฉันก่อนนะฉันด่าพวกคุณจริงว่า ฉันเลยด่าพวกคุณเนี่ยว่างั้น คือปะทะกับเขาในโลกโซเชียลแล้วคนไทยก็เข้าไปเจอเลยไปเจอตัวจริงอีนี้ใช่ไหม นางนี้ใช่ไหม นางนี้ใช่ไหมที่มันโพสต์ด่าคนไทยนะนางนี้ใช่ไหมมันท้าทายคนไทยนะพูดง่ายๆซะ ก็เข้าไปเจอกันมารอบหนึ่งแล้วนะ ก็จะมีป้าคนหนึ่งเป็นป้าคนกลางบอกมาคอยห้าม เอ้ยอย่ามีเรื่องกันเลยนู่นนี่นั่นก็จะมีป้าคนหนึ่งจะสังเกตในคลิปก็จะมีเสียงป้าอยู่ แล้วป้าแกก็ถามว่ามันเรื่องอะไรกันล่ะ คนเขาด่ายังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ย ป้าคนนี้ก็จะออกมานะครับก็นี่แหละ ก็คือ แม้แต่ชานมก็ไปบ่นให้เขาไปบ่นให้ชานมไทยนะก็ไปบ่นว่ามันไม่อร่อยไปทำลายชื่อเสียงเขาอีกนะครับ อาหารก็แพง50 บาท60 บาทมาซื้อกินมันก็ไม่ได้เรื่องว่างั้นอาหารไทยก็แพงแถมเอามากินมันก็ไม่ได้เรื่อง ผมว่าถ้าอยากมีเงินเหลือนะอยากประหยัดก็ เงิน400 บาทเนี่ยต่อวันเนี่ยเดือนหนึ่งตีไว้ 9,000 หรือ 10,000 เนี่ยนะครับ ก็ประหยัดหน่อยก็จ่ายเฉพาะค่าห้องค่าน้ำครับก็หารกันเอาถ้าไม่อยากแพงค่าห้องก็ไปอยู่กับคนอื่น นะครับก็ไปอยู่คนอื่นนะ ก็ไปรวมกันก็ไปหาร2กันกับเขาก็ได้อย่างนั้นนะครับลักษณะค่าอาหารก็ไปหาร2กับเขากินเลยครับทำเอง ทอดไข่เอ่ยทอดผักบุ้ง ต้มมาม่าอย่างนี้ก็อยู่ได้อันนี้เนี่ยคือเราอยากประหยัดให้มันมีเงินเหลือไง เพราะมันต้องดูรายได้เป็นหลักถ้าเราฟุ้งเฟ้อ ถ้าเราเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อ ชานมเย็น50 บาท60 บาท พอมันไม่อร่อยก็ ไปโทษชานมบอกว่าตัวเองจ่ายแพงแต่ได้อะไรที่มันไม่คุ้มค่าเห็นไหมมันจะเป็นก็ไปซื้อน้ำเปล่าใช่ไหมครับไปซื้อชากระป๋องที่มันอยู่ในตู้แช่อย่างนั้นก็ได้ นมชาอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็พอกินได้นะอันนี้ผมแนะนำในทางที่ดีเลยนะ นะครับ แต่ว่าผมว่าสมควรยายคนนี้ไม่สมควรที่จะมาทำงานในไทยแล้วล่ะครับ มันอยู่ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย กลับบ้านเลยครับ กลับลาวเถอะนะ อันนี้ผมแนะนำด้วยความหวังดี อยู่ไปคุณก็เดือดร้อนแน่นอน เพราะว่าผมก็คิดว่าคนไทยอีกหลายคนนี่เขาไม่พอใจคุณ และเขาอยากจะพยายามขับไล่คุณออกกันล่ะ ถ้าคนไทยเขาไม่ชอบขี้หน้านะ เขาอยากขับไล่คุณน่ะ เขาก็ต้องไปดูหน้าคุณ ก็ต้องไล่คุณอยู่ดีนะครับ ลักษณะนั้น แต่ถ้าอยากทำงานสบายจริงๆ เยอะๆ ก็นู่นแหละครับ แถวพัทยานั่นเยอะ งานสบาย ไม่ต้องทำอะไรให้มันเหนื่อย งานสบายนะครับ เดือนหนึ่งคืนหนึ่งก็ได้เป็นพันน่ะ พัทยาน่ะดีนะ อันนี้ผมแนะนำ ผมบอกด้วยความหวังดี ถ้าอยากงานสบายน่ะ ก็มีหญิงลาวหลายคนนะครับ ที่มาทำงานแบบอยู่พัทยาน่ะ อันนี้สบายเลย เห็นไหมครับ มีความสุขด้วย สบายสบายนะครับ อันเนี้ยก็ไปนะ ถ้าทำตรงนี้มันลำบากไหม มันก็ลำบาก งานขายของขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ มันก็ลำบาก มันก็ธรรมดาละใช่ไหมล่ะ มาบ่นก็กลับบ้านไปแค่นั้นเอง คนอื่นเขามาทำนะครับ คนไทยเขารอทำงานอย่างเงี้ย คนไทยเขาก็อีกเยอะ คนอีสานเขาก็ตกงานเป็นหลายแสนคน ก็เพราะว่าแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ ก็เพราะว่าพวกนายจ้างอย่างเงี้ย นายจ้างที่มันเอาแต่แรงงานต่างด้าวเนี่ยมาทำเนี่ยนะ นายจ้างที่ไม่รักประเทศไทย ไม่รักคนไทยเนี่ย ไปโอบอ้อมคนต่างด้าวเนี่ย ขนต่างด้าวเข้ามาทำ มาบ่น มากิน มาขี้ในประเทศไทยเนี่ย มาเอาเงินคนไทยไปใช้เนี่ย มันน่าเบื่อ มันทำให้เศรษฐกิจไทยมันแย่เหมือนกันนะ สิ่งเหล่านี้ เพราะนี่แหละผมถึงบอกว่าทำไมคนไทยเขาเริ่มต่อต้านแรงงานต่างด้าว เข้าใจไหมครับ เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นนะคนไทยเขาจะมองเลยนะ ตรงนี้ร้านนี้มีแรงงานต่างด้าว ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น เขาจะมองดูพฤติกรรม อันไหนมันทำเกินเลย อันไหนมันแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เขาก็จะไปบอก ไปด่า ไปตักเตือนอย่างเงี้ย อย่างนางคนเนี้ยนะครับ พอเขาไปด่าไปตักเตือน ก็ออกมาร้องไห้โวยวาย ทำคลิปโวยวาย บอกฉันทำอะไรเนี่ย ฉันผิดอะไรหรือเนี่ย มาด่าฉัน มาโน่นนี่นั่น มาเกลียดอะไรฉันกันนักกันหนาอย่างเงี้ย ลักษณะนั้นก็ออกมาร้องไห้โวยวายก็มี อันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือสาวลาวปากดีคนนี้ล่าสุดนะ ผมไม่รู้ว่าออกจากงานหรือเปล่านะ อันนี้นะครับ ก็นี่แหละสาวลาวที่พูดดูถูกเงินค่าแรง 400 บาท ดูถูกเจ้านาย ดูถูกนายจ้างนะ แล้วก็ดูถูกอะไรต่างๆ ในประเทศไทยเนี่ย คือพูดง่ายๆ มันไม่ดีในสายตาอีนางคนนี้เลยนะครับ อันนี้นะ ก็นี่แหละ ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า กลับบ้านไปเลยนะ ไม่ต้องมาทำหรอกครับ ผมว่าประเทศไทยไม่เหมาะหรอก นู่นไปทำเกาหลีก็ได้ ไปเกาหลีใต้ ไปนู่นแหละ สหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อยสบายใจ ไปทำงานที่สหรัฐดีกว่านะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะได้สบายใจมันไง ใช่ไหมครับ ไม่ต้องมาทำแล้วในประเทศไทยนะครับ มันคงไม่เหมาะหรอก ไอ้ 400 มันไม่พอ รับประทานแกมันไม่พอรับประทานไงเข้าใจไหมครับมันไม่เหมาะไม่พอนะครับ ต้องไปหาที่มันทำงานที่มันได้เงินเยอะกว่านี้แหละนะครับเอา คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเก็บมาฝากกันแล้วก็ ดูข่าวคราวว่า นางคนนี้นะ จะเป็นยังไงอนาคตว่า จะกลับลาวหรือยังหรือว่ายังทำงานอยู่นะลักษณะนั้นก็ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ